ครับเสร็จจากเที่ยวนี้ก็จะเป็นรอบสลับสายน้ำ30 ใบพาย 40 ใบพายและ 50 ใบพายตามลำดับ
ครับขึ้นไปนะครับขึ้นไปทั้งหมดเลยครับประเภทยาว30ยาวกลาง40ครับ ขึ้นไปเลยครับเพื่อความรวดเร็วครับ
ขออนุญาตออกมาแล้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเป็นศึกแห่งภาคอีสานแล้วครับเที่ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นขุนทัพศรีสตึกและศรพลายวาตต่างคนต่างเปิดใบพายระเบิดเถิดเทิงแล้วไว้เจอกันมาในภาคอีสานเนี่ยเจอกันมาแล้วหลายสนามมาเที่ยวนี้มาเจอกันที่ศรีสะเกษณห้วยน้ำคำดูที่ว่าใครจะเป็นสุดยอดอินทรีอีสานเริ่มกางปีกเพิ่ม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 ใครจะปีกหักต่างคนต่างพี่หัวเรือยังดูไม่ออกมองไม่ได้เพราะมันเสมอเกินเสมอกันอยู่ครับพี่น้อง
ว
ครับมันก็เสมอกันมองด้วยตาเปล่าคู่ขี้สูสีครับประวันสิงห์อีสานทั้งสามลำครับยิงอีสานสามลำดูทีหนึ่งดูทีหนึ่งขุนทัพดูที่สองศรีสตึกดูที่สามกันสีพลายวาดสอนพลายวาดต่างคนก็ต่างพายต่างคนต่างพายต่างคนต่างแรงต่างคนแรงทั้งคู่ดูไม่ออกบอกไม่ได้ศรีสตึกจะทันหรือไม่เพราะว่ามองไปทางนู้นมานะครับศรพลายวาดได้ท่าได้ทีนำแล้
จะนำได้ตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่ได้รู้ไอ้หนุ่มใส่เสื้อสีแสบตาส้มจาไมก้าฝั่งด้านนอกนั่นคือศรเอ๋ยศรพลายวาดต่างเบียดต่างเสียดกันขึ้นมากับเรือตรงกลางในน้ำของศรีสตึกต่างคนต่างพระเจ้าโยไม่ท้อไม่แพ้หรือว่าชิงใจท่านผู้ชมนั้นบอกว่าขุนทัพหรือว่าจัดเต็มมาเลยทีเดียวเอาละไว้ในเที่ยวนี้เอาเรามาดูกันระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายใครดีใครอยู่
ว
เอาละจ้าระยะสุดท้ายเรียกว่าหัวเรือเสมอมองมุมนี้ไม่เหมือนมุมนั้นแต่ว่าในสนามนะหัวเรือแทบจะตรงกันเป๊ะเลยเว้ยต่างคนต่างพี่ขุนทัพเริ่มขยับแสงขึ้นมาขุนทัพเริ่มขยับขึ้นมาแต่จะทำได้หรือไม่ได้เหมือนนี่ว่าสอนไปว่าสอนไปว่าศรีสตึกเริ่มเคาะเริ่มเคาะหนีเคาะหนีเคาะหนีศรีสตึกไล่กอดคอเอาเลยใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่ใครดี
ใครอยู่ ใครอยู่
ใครดี
ใครอยู่ใครอยู่
ใครดี ใครดี
ใครอยู่
แล้วก็ไหลเรือพรวดเข้า
เข้า
เข้า
เส้น
เส้นชัย
เส้นชัย
ชัย
ใครดีใครอยู่ฮะ
ครับรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติครับสักแป๊บหนึ่งครับสักพักหนึ่งครับ ครับผลการตัดสินครับประเภทยาวใหญ่ครับที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเที่ยวนั้นครับ ที่หนึ่งครับศรไพวาทที่สองศรีสตึกที่สามขุนทัพนะครับ ราชธานีครับเอานะครับ
และเรือรายการที่ 13 14 ก็ไปจอดรอตรวจคุณสมบัติข้างหลังช่างเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่ง
นั่นนะสิ
ในท้องน้ำตอนนี้ถ้าเอาจำนวนฝีพายทั่วประเทศมารวมกันอยู่ในตอนนี้บ้า กี่คนแล้วนะ
โอ้ นั่นสามลำนี่150 160 คน
และก็อีก6ลำ
อกหกลำ
เรือ 36 3
ออก
ขออนุญาตมาแล้ ว
ออกมาแล้วจริงๆซะด้วยเอาละไว้มาดูว่าเที่ยวนี้เรียกว่าต่างคนต่างพายเพื่อศึกแห่งศักดิ์ศรีภาคอีสานอินทรีอีสานเอาละไว้ต่างคนต่างปีมาดูที่ว่าศึกอินทรีอีสานนี่ใครจะแน่กว่ากันนะว่าเคยพายในภาคอีสานกันมาเจอกันมาแม่น้ำโขงแม่น้ำปิงแม่น้ำอะไรต่างๆนานาเจอกันมาแม่น้ำมูลแล้วว่ามาเที่ยวนี้มาเจอกันในอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำคำศรีสะเกษต่างคนต่างปีปล่อยไปพายดูที่ว่าชิงไปชิงพลิกขึ้นมาใครดีใครยืนระยะใครยืนระยะดูที่ว่าตอนนี้ศรีสตึกไล่บี้ไล่บี้ขึ้นมาตีคู่กับศรพลายวาตศรพลายวาตเริ่มฉีกหนีขึ้นมาฉีกหนีขึ้นมาฉีกมาศรีสตึกไม่ยอมไล่บี้ไล่บี้ขึ้นมาทางด้านขุนทัพกันมาและจ้า
ศรีสตึกจะทำได้ไม่ได้ไม่รู้ศรพลายวาตจะนำต่อไปไหมนำได้นำไปขุนทัพไม่ท้อเหมือนกันไรบีที่ต่างมาต่างคนก็ต่างไพวาแล้วศรพลายวาตอยู่รังสองตามกลางจะแสงไว้แสงได้แสงไปศรีสตึกไม่ท้อไม่แพ้หนักหนักยาวยาวสาวกันได้ตีได้ไหมหนีไม่ออกไว้เพราะว่าศรีสตึกไล่บี้จี้ขึ้นมาแล
เรียกว่าไล่บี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 จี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 ดูที่ว่าจะจี้ขึ้นมาแซงได้หรือไม่ได้ในนามของศรีสตึกก็ว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ทนเอาไว้ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดขึ้นมาศรพลายวาตจะถูกแซงไหมศรีสตึกเริ่มแรงศรีสตึกเริ่มแรง
ว
เอาละเว้ยระยะสุดท้ายศรีสตึกเอาชนะศรพลายวาตจะมีแต้มเท่ากันวัดกันที่เวลาและเที่ยวนี้เวลามันดีซะด้วยเว้ยเฮ้ยต่างคนต่างวิ่งมาวิ่งมากอดระหว่างทางด้านศรีสตึกกับศรพลายวาตเอาด้วยแม่สีแม่สอนแม่สีแม่สอนแม่สี
จะแซงได้ไม่ได้
แม่สอน
แม่สอนแม่สี
แม่สอน
แม่สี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 
แม่สอน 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 แม่สอน
โอ้ ย
เข้า
เรือพวดเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
เอาละโว้
เอาละเว้ย
ยเข้าเส้นชัยอีกแล้วกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินไม่ได้ต้องรอครับโอ้โห
เดี๋ยวต้องมีการแต้มเท่าวัดเวลากันมั่งละครับพี่น้อง
เอาละครับเวลาเป็นเหตุแล้วตรงนี้ครับต้องดูแล้วครับว่าเที่ยวนี้ศรีสตึกได้ทันหรือไม่ทัน
นี่ไงนี่ไงอาจารย์คำลนเห็นไหมล่ะ
นี่ไง ครับ เห็นไหมล่ะ
มันมีผัดแพ้ผัดชนะแล้ววัดเวลา วัดเวลานี่ได้เปรียบก็คือว่ายุติธรรม
จะเป็นเยี่ยงไร
เรือที่ชนะในเที่ยวนี้
ได้แก่เรือ
ได้แก่เรือ
เรือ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 
ศรีสตึกครับเที่ยวน้อง
โอ้โหแสดงว่าศรีสตึกพลิก
ตามด้วยศรพลายวาตและขุน